สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ครับผมโอเลี้ยงเชิญยิ้มคนหัวหมอขอรายงานตัวครับท่าน
ผมอันฟันเหยินคนเดิมครับ
ครับ
ผมหมูหวานอ้วนๆคนนี้ครับผม
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเล่าขำกับ
เจาะข่าวเล่าขำกับสาม
3อ เราจะพบกันเป็นประจำนะครับทาง MV5 แห่งนี้ครับผม
ครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ฮะ
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผม
ครับและเสาร์อาทิตย์เราก็ยังมีอีกนะฮะเป็นรายการเจาะข่าวเอาไซด์ครับท่าน
เป็นยังไงเอ่ย
เราจะพาท่านไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆที่ไหนที่มีของดีของแปลก
ครับ
หรือจะเป็นสินค้าโอท็อปเรื่องต่างๆนี่จะนำมาเสนอในวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา
เวลาก็เวลาเดิมครับ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 นี้
ถูกต้อง
ฉะนั้นสรุปว่า
สรุปว่า
สรุปว่า
เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง MV5 ไปทั่วอาทิตย์ดูทั่วไทยใกล้ทั่วโล
โอ้โหนี่คือสโลแกนของช่องเราเลย
กโอ้โห สโลแกนของเราเลยนะฮะ
ถูกต้องแล้ว
ตอนนี้ต่างประเทศเพื่อนบ้านเรากำลังดูรายการสดพร้อมๆกัน
โอ้โห
ฮะ
นะซึ่งก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านรายการเรามาได้ทุกเรื่องเลยนะ
ฮะ
หรือจะส่งมาให้กำลังใจกับพวกเราทั้ง3คนได้เลยครับ
ทางไหนครับ
หมายเลข SMS ก็ 4642201 ครับ
ครับผมถ้าเกิดมีภาพสวยๆนะครับอยากให้พวกเราได้ชมกันนะครับก็ส่งมาเป็น
ฮะ
MMS นะครับที่หมายเลข 4642311 นะจ๊ะ
หรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะฮะโทรมาเล่าเรื่องขำๆให้พวกเราได้ฟังกันในช่วงที่ 2หรือว่าจะโทรมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะให้พวกเราได้ไปเจาะข่าวเอาไซด์กันแล้วก็ที่เบอร์โทร
ครับ
029349127 ถึง 8 ครับ
ครับเจาะข่าวเล่าขำเราแบ่งเป็น3ช่วงในการท่านผู้ชมครับ
ยังไงครับ
ช่วงแรกเราจะนำข่าวสารมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบเป็นข่าวชาวบ้านข่าวทั่วๆไปนี่แหละครับในช่วงแรกจะเป็นช่วงละเลงข่าวครับท่าน
ครับผมช่วงที่2ของรายการนะครับผมจะเป็นเรื่องเล่าขำๆจากพวกเรา3คนครับแล้วก็เรื่องเล่าขำๆจากท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้นะครับโดยยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาเล่าเรื่องขำกับเราได้เลยนะครับ
ครับ
ครับช่วงที่3ของรายการครับช่วงสุดท้ายครับมี clip ขำๆ clip สนุกๆครับรอท่านอยู่จากพวกเรา3คนจะจัดเต็มให้ท่านได้ชมกันเลยครับ
ครับ
และสุดท้ายก็ตบท้ายด้วยสำนวนสุภาษิตไทยนะฮะ
ยังไงเคย
เข็นคกขึ้นภูเขาฮะหรือเข็นคกเหนื่อยจังฮะไม่มีนะ
อย่างไงเนี่ยเข้าเมืองตาหลิว
น้ำฮะ
ถือตะหลิวตาเหล่
เข้าเมืองตาเหลียวต้องเหลียวตาตาม
เออ
หมายความว่าทำยังไงเขาทำยังไงเราไปที่กลุ่มเขาเราก็ต้องทำตามเขา
อ๋ออย่าไปแบบ
อย่าไปแหวกเขา
อ๋ออย่าไปพวกเป็นพวกแกะดำอะไรพวกนั้นนะ
ลักษณะนี้คือสุภาษิตที่จะได้นำมาในตอนท้ายว่าความหมายของสุภาษิตวันนี้ความหมายว่าอะไรท่านขอจะทราบในรายการของเรานี่แหละครับผม
ครับผม
วันนี้ฝนตกมากโอ้โหผม
โอ้โหเป็นไง
อากาศมันเปลี่ยนไปฝนตกที่บ้านนะ
ที่บ้านนะ
ฝนตกแรงด้วย
เหรอแล้วเป็น <laughs> หนักเลยนะน้ำท่วมอ่ะ
ครับ จู่ๆมาท่วมหน่อยนึงขังหน่อยเดี๋ยวก็หายแล้ว
แหม
แต่ว่าปกติมันหน้านี้มันหน้าหนาวใช่ไหม
ใช่
แล้วฝนมาจู่ๆมาเลยไม่มีปีไม่มีขลุ่ย
ครับ
มาเทลงมาเลยวันนี้
ผมเมื่อเย็นฝนตกแถวบ้าน
เป็นไง
ขำท้องแข็งเลย
ทำไม
ฝนตกทำไมไปยืนขำอ่ะ
ไม่อีฝนมันตกท้ายรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> มันซุ่มซ่าม
โอ้
คนละฝนกันแล้ว
ที่บ้านมีไหมมี
ที่บ้านนะฝนตกเลยฮะ
เป็นไง
ฝนตกนี่ เรียนท่านผู้ชมสักนิดนึงนะฮะฝนตกนะฮะกรุณาอย่าออกจากบ้านไปเด็ดขาด เพราะจะทำให้ตัวพวกท่านเปียกกันนะครับ
ทำไมอ่ะ ครับ
โอ้กลับบ้านเลย
เฮ้ย
โอ้
ไปไหนเรา
ไปไหน
โหแหมโยนให้เป็นมุก เขาเล่นกันมานานแล้วมุกนี้
ก็เล่นนิดนึง
ช่วงนี้เราพักสักครู่ก่อนครับ
สักครู่
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับเจาะข่าวเล่าขำเราพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดี
ครับ
ที่ 31 มกราคม 2556 นะ
ถูกต้อง
วันนี้ก็1 เดือนเต็มๆพอดีปีใหม่ผ่านเข้ามา
ใช่แล้ว
ครับผม
นะก็ปีนี้เดือนนี้มี 31 วัน
ใช่ฮะ
นะก็พรุ่งนี้ก็
วันที่ 1
ทำไมอ่ะ
วันที่ 1 วันหวยออกครับเฮ้ย
<laughs> ก็วันต้นเดือนก็ได
แหม
วัน้ต้นเดือน
ย้ำจังเลย
นะ
ฮะ
แม่ทุกคนต่างใจจดใจจ่อ
ครับ
ใจจดใจจ่อ
โดยเฉพาะทีมงานเราเนี่ย
ทำไม
ทำไม
ตากล้องเราเนี่ยฮะนทูลนะตาทูลเนี่ยโอ้โหไม่เลขเด็ดทุกงวด
นะแล้วก็โดนกินทุกงวด
อ้าว เอ๊
ถ้าใครอยากร่ำรวยไปถ้าใครอยากร่ำรวยไปปรึกษา
ชูสองนิ้วด้วย
งวดนี้มีสองเหรอ
เขา
สองอ๋อสาม
ว้าย
ใบหวยแย่งกูแล้วโดนกินอยู่เลย
ของเก่าใช้เขาหมดยังก็ไม่รู้
ไม่เขาชอบงวดชนงวด
เนี่ยนะ
ไม่ชนแล้วชนจนเซเลยดีกว่า
ทำไมคนละชนแล้ว
ครับผมฮะก็ขอบคุณนะที่ท่านได้ส่ง SMS มายังรายการเรานะ 4642201 นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็ส่งมากันได้เลยทักทายเราได้ทุกเรื่องเลย
ถูกต้อง
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราอยู่ในขณะนี้ทุกๆท่านเลยนะด้วยความจริงใจ
ครับ
มีคนแฟนๆรายการเราท่านหนึ่ง
ทำไมพี่
แฟนรายการเราเป็นสุภาพสตรีน่ารักมาก
ครับ
หุ่นก็อึบน่ารักมากเลยนะ
อึบอะไร
อึบอึ
อึมเขาเรียกอึม
อึมโอ้โห
มโอ้โห
เขาเรียกว่าอึม
ใช้ภาษาไทยไม่ถูกต้องอีกแล้ว
อึมน่ารักมากเลย
มันจะหุ่นอึบผมก็ตกใจ
เขาบอกว่า ดูรายการพี่ทุกคืนเลย
ครับ
ที่ไหน
นะดีรายการพี่ทุกคืนแล้วก็ดูทีนี้ว่า ถามจริง
อืม
ช่างแต่งหน้าเขาจะแต่งห้าเลยหรือพี่แต่งเอง
อืม
ทำไมหน้าน่ารักเหมือนจินจังเขาบอก
จังอ๋อที่หน้า
เขาบอกหน้าพี่เหมือนจินจัง
ชินจังมันยังไงชินจังไง
มันน่ารักไปหรือเปล่า
คิ้วคิ้วดำๆนะหน้าเขา
เขาเหมือนจินจังเหรอ
ชินจัง
โง่เยอะ ชินจังหรือลิงจิมแปนซีอะพี่
เอ้ยใครบอกบ้าลิงที่ไหน
นุ่งนางน้อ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 ง
เฮ้ยแม่
ทำซะเหมือนเลย
โอ้เอาเสมือนเลย
เออ
นี่เขาบอกดูรายการประจำขอบคุณนะจ๊ะ
นี่ไง ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะนะหนูนะ
นี่ไง
น่ารักนะ
น่ารัก
และขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะยังไงก็เดี๋ยวต่อไปอย่างที่เรียนให้ทราบนะก็ ของสมนาคุณที่เอามาแจกนะเดี๋ยวก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเพราะเสื้อเที่ยวนี้หมดไปแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเที่ยวหน้ามีอะไรดีๆจะมาแจกจะเรียนให้ท่านทราบอีกทีหนึ่งนะ
ถูกต้องครับ
ตอบแทนทุกท่านที่ได้ติดตามชมรายการของเราครับ
ครับผม
ไม่เสียเวลาข่าวมีเยอะเลยวันนี้ข่าวแปลกๆมากันเยอะ
ใช่ใช่
เข้าสู่ในช่วงนี้เลยครับช่วงละเลงข่าว ไปข่าวแรกครับเขาบอกโจรอุบาทมากเลยนะทำไมโจรอุบาทโอ้โหอุบาท
ทำอะไรครับ อุบาทยังไงพี่
ไปปล้นรถอีแตนชาวบ้านนะรถอีแต๊กเล้ยล่ะ
โอ อีแท็กเนี่ยนะ
ไอ้แต๊กอีแตนนี่แหละนะ
คล้ายๆกันเนี่ยนะ
ครับผม
ที่ไหนอะเนี่ย
ปล้นอะไรไม่ปล้นไม่ปล้นอย่างนี้
ที่อุทัยเนี่ยนะอุทัยธานี
ครับร้อยตำรวจโทชาญเดชใบเนียมฮะ
นะ
พนักงานสอบสวนสภ.บ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะอำเภอบ้านไร่นี่แหละ
ครับ
รับแจ้งจากนางสวรรค์ศรีบุญอายุ50 ปี
ทำไมครับ
อยู่บ้านเลขที่90หมู่ที่1ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีว่าอีฉันนะคะ
เป็นไงจ๊ะ
ถูกคนร้าย3 คนสวมหมวกไอ้โมงค่ะ
เข้ามาทำไมอ่ะ
บุกเข้ามาปล้นเงินรถอีแต๊กอีฉันนะฮะ
โอ้
เจ้าหน้าที่ก็ไปเลยนะเดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุ
เดินทางไปที่ตรวจเก็บ อืม
ก็พบห้องแถวชั้นเดียวจำนวน2 ห้อง
อืม
อยู่ติดริมถนนสายทับคล้ายหลังโรงน้ำตาลนางสวานก็เปิดเผย
ว่า
ว่า ฉันกับสามีนะคะ
เป็นไงจ๊ะ
คือสามีฉันชื่อนายชัยพนิษรัตน์ค่ะอายุ57
ชื่ออะไร
ปีแก่กว่าฉัน7 ปีค่ะ
อ่า
ได้เช่าบ้านของนายสาเพ็งอุ่นอยู่บ้านเลขที่54หมู่ที่9ตำบลป่าบัวอำเภอทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ทำอาชีพอะไรอ่ะ
ฉันก็ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปใครมาจ้างฉันก็ไปไม่จ้างฉันก็ไม่ไปแล้วค่ะ
อืม
โดยมีรถอีแต๊กคู่ชีพอยู่1 คันนี่แหละค่ะ
ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไว้สำหรับรับจ้างบรรทุกของกับลูกค้าใครมาจ้างไปฉันก็ไปขนให้แต่จู่ๆเมื่อคืนที่ผ่านมาไปเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า เป็นยังไงอ่ะ
มีคนร้ายเป็นชายฉกรรจ์นะฮะ
จำนวนกี่คน
มากัน3 คนก็สวมหมวกไอ้โมงสีดำเข้ามาทำร้ายร่างกายจนรับบาดเจ็บเข้ามาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง
ทำไงอ่ะ
ทำร้ายร่างกายเธอตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
แล้วทำไงอีก
หลังจากนั้นคนร้ายก็ได้จับอีฉันผูกมัดมือไว้แล้วขู่บังคับ เฮ้ยบอกเงินเอาไปซ่อนไว้ไหน
แล้วว่าไง
บอกโอ้ดิฉันก็ไม่ยอมบอกแต่แกเขาก็ลื้อค้นทรัพย์สิน
เออ
ก็ได้เงินไปจำนวน 25,000 บาทโอ้โห
โหเยอะนะเนี่ย
ก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไปกักขังไว้ที่ห้องนอน
เอาตัวตัวเองนะ
เอาดิฉันไปกักขังไว้ในห้องนอนดิค่ะ
แล้วทำอะไรอีกไหม
แล้วก็ล็อกกุญแจห้องไว้
เออ
พร้อมกันนั้นยังไม่พอนะคะ
มันยังไงอีกอะ
มโนขับรถอีแต๊กของฉันนั้นหนีไปทางวัดทับคล้ายค่ะ
โอ
โอ้โหนี่ขับรถอีแต๊กหนีไปโอ้โหนี่จริงๆแหม
้ เนี่ยนะ
ไม่ไปปล้นเงินก็ได้มา25,000 25,000 บาท
เนี่ยคนนี้นางสังวานคนนี้นะที่กำลังบอกคนนี้นะให้ปากคำอยู่
นี่ เนี่ย แกก็อาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วมาเช่าบ้านเขาอยู่ด้วย
ครับ
แล้วเขารู้ได้ไงว่าแกมีเงินนะ
เออพี่ก็น่า
นั่นแหละที่
ต้องเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่าอาจจะเป็นคน
สงสัยนะ
นั่นแหละที่
ใกล้ตัวรู้ไง
เอออาจจะ
แล้วมันรู้ได้ไม่มีเงิน
เพราะเขาก็ไม่ได้
ถามเอาเงินซ่อนไว้ไหนแน่รู้ได้ไง
แต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนรวยร่ำรวยอะไรมากนักแต่แค่มีเงินเก็บ
ใช่
ฮะ
ใช่เขาหากินทำมาหากินสองคนผัวเมียเนี่ย
แล้วพี่โอเลี้ยงไปปล้นเขาทำไมอ่ะ
ก็ได้นะเดียวว่ามันนั้นขาดเงินเล็กน้อยเอ้ยบ้าเปล่า
แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวก็จับได้เพราะว่ารถอีแต๊กก็ขับไม่ไหวหรอกค่อยๆไปแต๊ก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 
แต่ตอนนี้มันก็ไม่แน่นะ
มันก็นะ
มันก็ไปรื้อชิ้นส่วนหรือเปล่า <laughs> นี่เนี่ยกลัวมันจะไปรื้อชิ้นส่วนนี่อะดิ
ฮะ
ว่าไปเขาทำมาหากินกันไปคนเรามาหาปล้นกันยังไง
ถูกต้องถูกต้อง
อ้าว
อ่ะไปที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างครับผม
ครับผม
เป็นไงครับ
นี่ชาวบ้านโป่งฝางเนี่ยผวาผีกะไล่กัดกินไก่กันนะ
ผีกะนี่มันจะเป็นยังไงผีกะ
ผีกะนี่เป็นไงอ่ะ
พี่กล้าเป็นไง
นี่มันจะ
เคยเป็นยังไงพี่เป็นผีกะหังไหมกะหังไหม
ไม่ใช่กระสือ ไม่ใช่
เป็นผี
กระสือ
ผีกะนี่มันจะสิงในร่างคน มันไม่ใช่ถ้ากระสือเนี่ยมันจะมาแบบเป็นมีไส้ใช่ไหม
แล้วก็มีดวงไฟ
หัวกับไส้กระหังก็จะมีกระด้งออกมา
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มันบีกระหังนี่ผู้ชายแต่ถ้าผีกะเฉยนี่คือ
ผู้ชาย
เป็นไง
จะเข้าไปสิงในร่างคน
ไปทำอะไรเขา
ชอบกินของดิบๆเห็นอะไรดิบๆไม่ได้พวกไส้เนี่ย
โอ้
ไส้ดิบ
โอ้อย่างพี่กินอยู่
เครื่องใน
อย่างพี่กินอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
กูกินเฮ้ย
โหน่ากลัวผีไก่เลย
พี่เหมือนมากเลยนะเหมือนผีกะ
เป็นไงผีกะว่าผีกะ
เนี่ยครับชาวบ้านหมู่ 4บ้านโป่งฝางนะครับตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับจังหวัดสุโขทัย
อ๋อสุโขทัยอ่ะ
นะครับเกิดความหวาดกลัวผีกะอย่างมากเพราะในช่วงระยะหลังเนี่ยนะได้เกิดมีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านและมีไก่ตายบ้านละตัว2ตัวจนถึงล่าสุดเนี่ยมีผู้พบเห็นเงาตะคุ่มคล้ายคน
เฮ้ย
เป็นหญิงสาวพี่มาขโมยไก่ที่เลี้ยงไว้ถึง4ตัวพี่ในคืนเดียว
มันเข้ามาตอนคืนนะ
ใช่มาตอนคืนเนี่ยแหละมากินไก่
โอ้โห มาคืนเดียวเลย
ใช่มากิน4ตัวในคืนเดียว
สี่ตัวในคืนเดียว
คุณยายวัย64 ปีคือนางวินสกุลลักษณ์นะครับอยู่บ้านเลขที่33หมู่ 4บ้านโป่งฝางซึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อผู้เกี่ยวข้องที่ตนเองเห็นในข่าวนี่นะในเหตุการณ์ไม่อยากบอกไงเพราะกลัวผีกะเนี่ยจะมาปองร้ายไม่อยากเอ่ยชื่อ
เพราะ อ๋อคือไม่
อาฆาตด้วย
อยากเอ่ยชื่อกลัวผีจะมาผีกะจะมาปองร้าย
ใช่เขาได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า
กระแสที่ชาวบ้านกลัวผีกะนั่นก็เป็นเรื่องจริง และผีกะนี่ก็มีจริงมันมากะกลางวันกลางคืนกลางวันมันไม่มา
มันมากลางคืนอย่างเดียว
มันมากลางคืนมันกะกลางคืนนั่นแหละค่ะผีกะจะชอบกินของสกปรก
ยังไงอะไรบ้างอ่ะ
เครื่องในไก่แบบสดๆ
โอ้โหแล้วอะไรอีก
กินกบแอบแอบ
แล้วกิน
กินเขียด กบเขียดก็กินสดๆมันยัดเข้าไปในปาก
โอ้โห
ผีกะจะออกหากินในกลางดึกก็มักถูกชาวบ้านเห็นหน้า
เออ เออ
จึงรู้ว่าผีกะนี่เป็นใคร
เออ
เมื่อชาวบ้านคนใดจะ
ปองร้ายนะ
รู้ตัวแล้วจะถูกปองร้ายเลยไปบอกไม่ได้พูดไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ ถูกต้องเขาเนี่ยจะทำให้ผีกะเนี่ยคับแค้นใจจะเกิดเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านเนี่ยถูกเข้าสิงรวมถึงมีไก่เนี่ยถูกกัดกินบริเวณก้นของไก่หรือตูดไก่เนี่ย
โอ้โห ตูดไก่มันดีไม่ต้องย่างกินตูดสดๆพอกินตูดมาแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปในเราตูดเอายัดไส้มันออกมา
โอ้โห รู้เลย
แล้วทำอะไรกินเครื่องในอีก
กินข้างในสดๆโอ้โห
กินเครื่องในไก่เนี่ยจนหายหมดทั้งตัวเลยนะ บางตัวเนี่ยพอพูดง่ายๆพี่คอขาดหายไปแบบลักษณะเนี่ยถูกของถูกกัดอะถูกกัดหายไปทั้งคอเลย
ผีกะมันกัดผีกะ
พร้อมยืนยันว่านี่คือการกัดกินของผีกะและวันที่ตนเองเนี่ยมองลอดช่องไม้นะมองลอดช่องไม้ที่ฝาบ้านลงไปเนี่ยได้เห็น
ฉันกำลังมองไปที่ฝาขัดบ้านนะ
เป็นยังไงฮะ
ไม้ขัดบ้านเนี่ย
ไม้ขัดหม้อเนี่ย
ไม้ขัดฝาบ้าน
มาขัดบ้าน
ก็เห็นเงาของผู้หญิงคล้ายๆหญิงสาวกำลังจับไก่กินแต่พอตะโกนเรียกให้คนช่วยด้วยช่วยด้วยมาดูผีกะ
เป็นไงอ่ะ
ภาพนั้นกลายเป็นหมาดำ
อ้าว
มันไม่ได้เป็นผีกะไม่ได้เป็นผู้หญิงนะเป็นหมาดำ
แล้วทำไง
วิ่งหายไปในความมืดเลยเรียกคนจะมาจับมันนั่นน่ะ
ใช่
โอ้ย
เหมือนเช่นที่เขาบอกว่าเหมือนเช่นที่ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยนะเคยเล่าให้ฟังไว้
ว่า
ซึ่งล่าสุดเนี่ยชาวบ้านถึงกับต้องนำใบหนาดพี่มาแขวนไว้ตามหน้าบ้านเพราะมีความเชื่อว่าใบหนาดเนี่ยจะช่วยปกป้องตนเองจากผีกะได้เนี่ยคือใบหนาด
นี่เห็นไหมใบหนาดเต็มบ้านเลย
เนี่ย
โอ้โหนี่มาห้อยไว้เต็มเลยนะใบหนาด ผีกะกลัวใบหนาดเหรอ
เห็นไหมมาห้อยไว้หน้าบ้าน
ผมอยากจะรู้นะใบหนาดทำไมถึงกันผีได้
มัน
นั่นเนี่ย
เขามีเขา
นี่คนนี้หรือเปล่าอุ้ยคนนี้ไม่ใช่นะคนนี้
คน
คนนี้
ป้า
นี้นี่ไง
ไม่ใช่คนนี้ที่เห็นเหตุการณ์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่
พี่ภาคถ้าเสียงแก่ถ้าอายุ 70-80 เลย
เหรอ
นี่เขาอายุ64ปีคุณยายไปอายุ64ปี
ยาย 64คนเล่า
อุ้ยแต่ยังดูไม่อยู่ยังไม่แก่
แต่เมื่อ
คนนี้
แล้วเนี่ย
กี้ไม่ใช่ลูกสาว
ไม่ใช่
อ๋อลูกสาวเหรอ
ลูกสาวเขาคน
ย
ยายก็ยี่ยาย60 กว่า
ายเห็นไง
ก็ยายเห็นก็แกทีแรกแกบอกเห็นเป็นผู้หญิงนั่นแหละ พอกลางคืนจะออกมากลางคืนนะกะ
พอเรียก
พอเรียกสภาพมันกลายเป็นหมาดำเลย
วิ่งหายไปเลยอ่ะ
แต่กินนี่เวลากินเขาจะตาเหลือกนะมองอย่างนี้ตาเหลือกเลย
มองไงมอง ยังไง
โอ้โห
ติดกัดกัด
โอ้โห โอ้ยโอ้ยเจอ
เอ้ย
โอ้โห ทำเสมือนจริง
สะดุ้งเลย
ยิงตรงนี้ตากล้องสะดุ้งตรงนู้น
ปัจจุบันมันเก่งแทน โอ้โห อย่างเงี้ยนะก็เรียกว่ามายังไงก็นะลองใครลองไปตรวจสอบดูให้ชาวบ้านได้สบายใจหน่อยนะ
ครับผม
เป็นผีกะจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ให้กำลังใจชาวบ้านว่าบางทีอ้าวก็อาจจะเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะ
ใช่ใช่
ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ
เขาบอกผู้เฒ่าผู้แก่ก็เคยเล่าให้ฟัง
ครับผม อันนี้ขอบคุณช่างนุนะบอก SMS ทุกวันนะครับพี่3อ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแล้วครับ
ผม
ขอบคุณครับ
นี่สามท่านและครอบครัวของช่างนุนะ
ใช่ใช่
ครับ
นี่ภรรยาตรงนั้นว่าแล้วไม่ใช่เห็นมองไกลๆมันก็เห็น
ทำไมอ่ะมอไซค์ตาสั้นเหรอเนี่ย
มาเที่ยวก่อนผู้หญิงไม่ใช่คนนี้เนี่ยฮะ
เฮ้ย
ฮะ รู้ได้ไงเคยเจอกันแล้วเหรอ
พี่ ใช่ใช่พี่เนี่ยชอบทำให้ครอบครัวเราฉาน
โอ้โห วันนี้มีอะไรสนุกสนุกเล่าเยอะๆนะ
ครับผม
ของ ช่างโนนะฮะ
เชื่อไหมนี่
อะไร
ผมมีเรื่องนึงจะเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศนิดนึงนะ
ยังไง
ยังไง
ประเทศซิมบับเว
เป็นยังไงประเทศ
ซิมบับเวเนี่ยเชื่อไหม
ทำไมพี่
ตอนนี้เงินในประเทศเขาเหลือเท่าไหร่หรือว่าเงินกองคลังเขาเนี่ย
ในคลังเขานะ
ในกองคลังเขาเนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่
6,500 บาทอ่ะ
เฮ้ยทำไมเหลือน้อยจัง
เหลือ 200 กว่าดอลลาร์เองอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ผมดูข่าวแล้วผมเอ๊ยยังนึกว่า
เออเหลือ6,000 กว่าบาท
เพราะไม่รู้เป็นเพราะเศรษฐกิจอะไรของเขานี่แหละนะ
โอ
เหลือ
้
6,500 บาทเงินในกองคลังนะ <laughs> ที่ซิมบับเว
ใช้เพลินไปหรือเปล่า ลืมเก็บไงใช้เพลินไปหน่อยเออไปข่าวต่อไปกันดีกว่าปะ
ครับผม เอาไปดูข่าวต่อไปดีกว่าครับเขาบอกว่าทึ่งครับพบมะม่วงออกช่อเป็นรูปมังกรคู่
นะ โอ้โหที่ไหนเนี่ยแปดริ้ว
ไหนอ่ะ
นี่ฮะครับผมแปดริ้วเมืองฉะเชิงเทรานี่เองฮะเขาบอกว่า
นี่ไง ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
น่ะสะอะไรอ่ะ
อะไรสาอีกแล้วสาอีกแล้วช้า
ฉะ
ฉะเชิงเทรา
โอ
เซิงอะไรเนี่ย
้เซิง
ฉะเชิงเทรา
แค่นี้
ฉะ
ดู
เชิงเทรา
เอาพี่โอเลี้ยงพูดดิ
โอ้
ฉะเชิงเทรา
อะไรแม่แค่นี้
พูดดิ
พูดดิ
สาเซิงเซา
อะไร ฉะเชิงเทราเสาชิงช้า
เฉา ฉะเชิงเฉาเฉายิงช้า
เฮ้ พี่ก็พูด
โอ้โหช้าหมดเลย
ฉะเชิงเซา
ฉะเชิงเทรา
เราพูดติดกันเลย
โอ้โห
ฉะเชิงเทรา
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกแปดริ้วนี่นะ
ครับผม
เพราะที่นั่นมีปลาแปดริ้วปลาจะแบบมา
ใช่ เขาบอกปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่
พอแรกมาปุ๊บได้8
และ
นิ้ว
แล่ออกมาได้8 ริ้วแปดเป็นริ้วริ้วแปดริ้วเลย
ใช่ครับผม8 ริ้วนี่คือที่มาของ
อ๋อ
นะ
8 ริ้ว
ครับผม
ที่มาของแปดริ้วเนี่ยนะ
ถูกต้อง
ครับผมเขาบอกว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่านะฮะที่บ้านเลขที่ 16/2 หมู่ 2 ตำบลคลองนาอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านของนายพีระเทพพิทักษ์อายุ 70 ปี
อ๋อ
อดีตข้าราชการครูโรงเรียนมัธยมชื่อดังนะฮะซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยระบุว่าได้พบต้นมะม่วงเนี่ยสายพันธุ์น้ำดอกไม้สีทอง
อืม
ที่ปลูกอยู่หัวมุมด้านซ้ายของประตูรั้วบ้านออกช่อมะม่วงออกกลายเป็นรูปคล้ายกับมังกรคู่
โอ
เนี่ยมองเห็นไหมยังไม่เห็นฮะสำหรับมะม่วงต้นดังกล่าวนะฮะมีอายุมากกว่า
้
15 ปีแล้วนะฮะนำมาปลูกโดยบริษัทผู้รับเหมาจัดสวนเป็นผู้นำมาปลูกให้แต่เราซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนั้นนะคอยแต่ดูแลตัดกิ่งไม้แค่นั้นเองฮะจนมีขนาดใหญ่
เพื่อไม่ให้มะม่วงขยับมันใหญ่เกินไป
ครับผม
ถ้าใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันจะรับน้ำหนักเลื่อนลากมันจะแทงไป
ใช่ใช่
ครับผม ซึ่งภายในบ้านนะฮะมีต้นมะม่วงพันธุ์เดียวกันนะอยู่เกือบ10 ต้นเลยและมีจำนวน3ต้นที่ออกลูกได้ตลอดทั้งปี คือต้นที่พบช่อยอดผิดปกติเนี่ยเป็นต้นที่อยู่ถัดมาทางหน้าบ้านนะฮะรวมทั้งต้นที่อยู่ริมรั้วด้านนอกอีกหนึ่ง ของตัวบ้านเนี่ยซึ่งครั้งแรกนั้นนะเข้าใจว่าสาเหตุที่ทำให้มะม่วงช่อนี้ผิดเพี้ยนไปนั้นเกิดจากต้นเฟิร์นหูกวางนะฮะที่นำมาเกาะไว้ตามต้นมะม่วงอ่ะอีกต้นหนึ่งที่อยู่ทางหน้าติดกับกำแพงรั้วอีกด้านหนึ่งของบ้านโดยแมลงเนี่ยจะนำเชื้อต้นจากเฟิร์นไปผสมกันนะฮะจนเกิดความผิดเพี้ยนไปแต่หากเป็นอย่างนั้นจริงนะฮะมันก็ต้องเป็นทุกต้นพี่แต่นี่มันเป็นแค่ต้นเดียวนะฮะมีเกิดขึ้นกับต้นมะม่วงอีกหลายต้น
อืม เออ เออ เออนี่มันออกเป็นต้นช่อเฟิร์นต้นมะม่วงนะ
ครับผม
เฟิร์นมันขึ้นมา นี่มันก็
ก็คล้ายๆว่าเกสรมันบินไปติดไว้เปล่า
แปลก เออ
ใช่
หรือ
อ้าว
ลมแรงลม
แต่เขาบอกว่าถ้าบินไปติดมันก็เป็นทุกต้นเด็
มันต้องเป็นทุกต้นแต่
อ้าว
เพราะว่า
นี่
บางทีไปติดอยู่ต้นนี้ต้นเดียวก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะเพราะ
นะ
อ๋อ
เวลาลมพัดไปอ่ะใช่ปะ
ก็ไม่แน่
เป็น
ล่ะ
แต่ไม่ได้แล้วชาวบ้านเราเดี๋ยวนี้เห็นอะไร
ไปได้
ทำไมอ่ะ
แปลกๆก็ไม่ได้แล้ว
เห็นอะไร
ทำอะไรอีกอ่ะอ๋อไปกินเหรอ
ไม่ก็ขอหวยเอาไว้ก่อนนะ
แต่นี่ยังดีนี่เขาบอกว่านี่รูปมังกร
เห็นไหมแม่เนี่ยเป็น
เหมือนไหม
คู่ ผมก็ยังมองอยู่
ต้องใช้จินตนาการผมว่ามันยังไงก็มันคล้ายๆนะ
ครับผม มา
มันก็คล้ายฮะก็บางคน
คล้ายแต่ยังไม่เหมือนยังไม่เหมือนมากแต่ได้คล้ายๆอ่ะ
เนี่ยเหรอมังกรคู่
ครับ
มังกรคู่หรือเป็ดน้ำอ่ะนะ
เป็นมังกรคู่นี่
อ๋อนี่เขาบอกมังกรคู่
ตรงนี้เหรอ
ไงมังกรคู่นี่ไหมล่ะเห็นไหมหัวมังกรน่ะ
ไหนหัว
นี่ไง
อ๋อนี่หัวปากหัวแล้วก็มีปากใช่ไหมน่ะ
หัวก็ห้านะ ฮะ
ผมมองยังไงก็เหมือนงูเขียวหางไหม้นะ
ใช่ไหม
หัวก็ห้านะว่าไปเฮ้ย
ครับผม
เออเอาอีกแล้ว
แหมว่าไปอีกแล้ว
คู่ก็สอง
เฮ้ย
นั่นไง พอแล้ว
มีสามหางเฮ้ยแม่
นี่ เดี๋ยวก็เอาพอดีกันเนี่ยแหละแหมตาทูนเตรียมเอาปากกามาจดอีกแล้ว
เตรียมปากกามาจด
อุ้ยมีสามตรงกันด้วย
นี่ไงมีสามเล้ยเอาปากกาจดอีกแล้ว
ไหนโอ ย เนี่ย
อ้าวออกทีวีแล้ววันนี้หน่อย
สาม
สามจะชูสอง
สามชูสอง
สามจะชูสองนี่มันยังไงฮะ
ไหวป่ะเนี่ย
อ๋อ
อ้าวนี่ก็เป็นข่าวแปลกๆที่เรานำมาเสนอนะ
เอา ครับ
ครับ
ก็มีข่าวดีมาบอกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ
อะไรเอ่ย
เกี่ยวกับนักศึกษาที่ลาดกระบังเนี่ย
ทำไมพี่
เขาคิดค้นแว่นตาสำหรับผู้ป่วยเป็นอัมพาตนะฮะ
ยังไงช่วยอะไรได้
นักศึกษาลาดกระบัง
ช่วยอะไร
นั่นแหละเขาคิดค้นแว่นตาที่ป่วยสำหรับผู้ป่วยเป็นอัมพาตนะ
โอ้คล้ายๆสั่งแบบมีเลเซอร์มีอะไรสั่งอะเซนเซอร์
ละไอลักษณะนั้นแหละ
ใส่ปุ๊บแล้วคอจะเดินได้
ไม่เกี่ยว
ครับไม่เกี่ยว
เออ
รายละเอียดจะเป็นไงนะเข้าสู่ในช่วง มีข่าวดีมาบอก
นี่ไงเป็น
ช่วงมีข่าวดีมาบอก
อืม
นักศึกษาลาดกระบังคิดค้นแว่นตาเพื่อผู้ป่วยเป็นอัมพาตนะขอรับกระผม สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้คิดค้นแว่นตาสั่งงานเพื่อผู้ป่วยอัมพาตทั้งตัวหรือคนพิการแขนขาแต่ยังหันคอได้ให้สามารถช่วยเหลือตัวเองในการใช้ชีวิตประจำวันโดยมีหลักการทำงานคือผู้ป่วยจะใส่แว่นตาซึ่งติดกับเลเซอร์และไมโครโฟนไว้โดยควบคุมในการเปิดปิดโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์เมื่อผู้ป่วยเพียงหายใจแรงๆไปยังไมโครโฟนก็จะทำให้เลเซอร์บนกรอบแว่นตาทำงานจากนั้นผู้ที่ใช้งานหนักหันคอใช้ลำแสงชี้ไปยังฉากหรือผนังจะมีคำสั่งต่างๆเช่นปุ่ม 1 ปิดแอร์
ทำอะไรครับ ปุ่มสอง
ปุ่ม2เปิดไฟฟ้า
ปุ่มสาม
ปุ่ม3เปิดปิดปุ่ม4เปิดทีวี
เปิดปิดทีวีโอ้
ซึ่ง
ปุ่มสี่นี่ส่งข้อความพี่
ปุ่มสาม ปุ่มสามเปิดปิดทีวี
เปิด4 ส่งข้อความหรือขอความช่วยเหลือจากทาง
เออ
SMS เป็นต้นซึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
หน่วยประเมินผลส่งรหัสตามที่โปรแกรมตั้งไว้โดยระบบประมวลผลจะใช้โทรศัพท์มือถือ Android โดยมีกล้องวิดีโอรับข้อมูลจากฉากนำไปสั่งการทำงานต่างๆ เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองได้ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยทีเดียวนะขอรับอย่างนี้ก็ปรบมือและกดไลค์ให้กับนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าขุนลาดกระบังครับกระผมเจ้านายด้วยเด้อ
โอ้แจ๋วอ่ะ ว้าวโอ้โหต้อง
โอ้โห
โอ้โหเนี่ย
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารราชกระบังโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นี่ ก็มีพิเศษคือปุ่มหนึ่งเปิดปิดแอร์ไหมปุ่มสองเปิดไฟฟ้าปุ่มสามเปิดปิดทีวีปุ่มสี่ส่งข้อความ
ใช่ใช่ ปุ่มสี่เนี่ย
โอ้โห
เป็น SMS ได้เลยฮะ
ช่วยเหลือได้เลยอ่ะ
นี่โอ้โหเป็น
ขอความช่วยเหลือเฟี้ยวอ่ะ
ในโลกเลยนะ
เฟี้ยวนะ
แล้วอย่างนี้
ในโลกเลย
เราต้องไปติดข้อมูลกับทีวีกับแอร์อะไรไปด้วยมั้งเนี่ย
นะเขาคงทำไว้เรียบร้อยแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะ
ฮะ
สำหรับ
นะแจ๋ว
ผมชอบ
คอที่หมุนไม่ได้เขาจะให้แบบหันไปกระแพงในสั่งงานได้เลย
พี่เอาวะล่ะพี่ลองเอาสักอันไหม
ไม่มี
เฮ้ยเอาเนี่ยเอาวะล่ะพี่เอาอ่ะ
เดี๋ยวซื้อให้
ยังครับ
ไม่พี่เป็นคนขี้เกียจไหมฮะไม่ต้องนั่งไม่เปิดเลยเปิดแอร์เลยเปิด
โอ้ โอ้
โอ้ยอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเป็นอัมพาตบางคน
แอร์
เอาละ
อยากจะระบายก็ซื้อไปใส่ได้
ก็ได้
ได้แล้วแต่พอเสร็จแล้วก็เป็นเลยทีนี้
โถ่
นี่
อ้าว
อะไรเขาบอกว่ารูปผมกับช่างรูปผมช่างนุจ่าเจี๊ยบหล่อไหมครับอ๋อ
อะไร อ๋อจ่าเจี๊ยบด้วยเหรอ
จ่าเจี๊ยบด้วยเมื่อกี้3 คน
สามคน
ไม่ใช่แฟนช่างนุ
ช่างนุจ่าเจี๊ยบกับ
ครับ แล้วก็ลูกผม
หลาน
น้องบอสแสดงว่าบอสแน่ๆที่บอกลูกผม สวัสดีครับทีมงานลุง3อครับโอ้ขอบคุณมากนะลุง
ครับโอ้ยเรียกลุงอ่ะ
เรียกลุงในช่วงหน้าเป็นเลยครับ
ช่วงหน้าครับเรื่องเล่าขำๆรอคุณอยู่ครับช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะจ๊ะ